หลายวันที่ผ่านมาเพื่อนๆคงได้เห็นความงามของทุ่งมอสที่เขียวขจีสะพรั่งไปทั่วพื้นดินที่ราบสูงของหินลาวา หินบะซอลต์และหินภูเขาไฟ โดยหินพวกนี้เกิดจากการเย็นตัวของลาวาที่ไหลมาจากใต้พื้นโลก จนสร้างสรรค์เกาะและพื้นที่ที่สวยงามอย่างนี้ขึ้นมา ที่นี่เป็นจุดบรรจบกันระหว่างความแตกต่างกันสุดขั้วของธรรมชาติ ความร้อนปะทะกับความเย็น ดินแดนน้ำพุร้อนหรือที่เรียกว่าไกเซอร์พบเจอกับทุ่งหิมะ ธารลาวาพบเจอกับธารน้ำแข็ง และนี่ก็คือประเทศไอซ์แลนด์ ประเทศเกิดใหม่ แต่ไม่ใช่เกิดใหม่ทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ แต่เป็นการเกิดใหม่ทางธรณีวิทยา ประเทศนี้เป็นประเทศที่เพิ่งเกิดขึ้น จากหินลาวา หินภูเขาไฟใต้ท้องทะเลที่ปะทุขึ้นมาทำให้เกิดเกาะแห่งนี้ขึ้นมาครับ สิ่งที่อัศจรรย์ก็คือ ลาวาใต้โลกเนี่ยมันได้ปะทุที่นี่มานับเวลาหลายร้อยล้านปีแล้ว และยังคงปะทุต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันครับ แล้วความร้อนนี้เองก็ดันมาปะทุขึ้นที่กลางมหาสมุทรแอตแลนติก ใกล้กับขั้วโลกเหนือทำให้เกิดเกาะที่อัศจรรย์แห่งนี้ เกาะที่ความร้อนสุดขั้วเจอกับความเย็นสุดขีดครับ และท่ามกลางความแตกต่างกันสุดขั้วระหว่างความร้อนและความเย็นนี้ ก็ทำให้เกิดเกาะไอซ์แลนด์นี้ขึ้นมา นั่นเองครับ ประเทศไอซ์แลนด์เป็นประเทศเล็กๆในทวีปยุโรป โดยมันเป็นเกาะที่อยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติก ถ้านับเฉพาะพื้นดินที่โผล่เหนือผิวน้ำนะครับ มันมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสน ตารางกิโลเมตร พื้นที่ไม่ได้ใหญ่มาก แค่ประมาณ ห้า เท่าของจังหวัดนครราชสีมาเท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้วประเทศไอซ์แลนด์ยังมีพื้นที่ที่จมอยู่ใต้น้ำด้วย โดยที่เราเรียกพื้นที่นั้นว่าไอซ์แลนเดีย ถ้าเรารวมพื้นที่ใต้น้ำทั้งหมดแล้ว ประเทศนี้จะมีพื้นที่ถึง สามจุดห้า แสนตารางกิโลเมตรเลยทีเดียวครับ ประเทศเล็กๆนี้เป็นประเทศที่เกิดใหม่ โดยอายุของแผ่นดินเนี่ยอายุไม่ถึง ยี่สิบห้า ล้านปีเลยครับ โดยแผ่นดินนี้เกิดขึ้นในยุคที่ชื่อว่าเทอร์เชียรี่ โดยแผ่นดินของมันตั้งอยู่ระหว่างแผ่นเปลือกโลกอเมริกาเหนือ และแผ่นเปลือกโลกยูเรเชีย จากทฤษฎีทวีปเลื่อนที่ค้นพบโดยอัลเฟรดเวกเนอร์ นักธรณีฟิสิกส์ชาวเยอรมัน ทำให้เราได้รู้ว่าโลกของเราเนี่ยแผ่นดินไม่ได้ต่อเป็นแผ่นเดียวกลมทั้งโลกนะครับ แต่ว่ามันเหมือนจิ๊กซอว์ มันเป็นแผ่นเป็นชิ้นๆที่เคลื่อนไปเคลื่อนมาที่เปลือกโลกครับ และอย่างที่เราก็รู้กันว่าแผ่นเปลือกโลกไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับ มันเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาตลอดเวลา โดยมันแบ่งการเคลื่อนที่เป็นสามแบบ ดังนี้ครับ การเคลื่อนที่แบบ Transform Plate Boundary แผ่นเปลือกโลกเฉือนกันด้านข้าง การเคลื่อนที่ในรูปแบบนี้มันจะไม่ทำลายหรือสร้างแผ่นดินใหม่ แต่มักจะปรากฏรอยเลื่อนเป็นแนวยาวขนาดใหญ่ที่มีแผ่นดินไหวอยู่เป็นประจำ ตัวอย่างของรอยต่อแผ่นเปลือกโลกชนิดนี้ได้แก่ รอยเลื่อนซานอันเดรสที่แคลิฟอร์เนีย รอยเลื่อนสกายที่พม่า การเคลื่อนที่แผ่นเปลือกโลกแบบที่สอง เรียกว่า Convergent Plate Boundary แผ่นเปลือกโลกสองแผ่นจะวิ่งชนกันและมุดเข้าหากัน โดยแผ่นเปลือกโลกที่มีความหนาแน่นสูง จะมุดลงใต้แผ่นเปลือกโลกที่มีความหนาแน่นต่ำ โดยการเคลื่อนที่ชนกันแบบนี้จะทำให้เกิดการทำลายแผ่นดินหรือการทำลายพื้นมหาสมุทร โดยที่บริเวณนั้นมักจะเกิดเทือกเขาเป็นแนวยาว ในบางแห่งจะพบแนวภูเขาไฟที่มีแผ่นดินไหวบ่อยครั้งและรุนแรงมาก อย่างเช่น เทือกเขาแอนดีสที่เกิดการชนกันระหว่างแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกและแผ่นเปลือกโลกอเมริกาใต้ แนวหมู่เกาะญี่ปุ่นที่เกิดจากการชนกันระหว่างแผ่นเปลือกโลกยูเรเชีย แผ่นฟิลิปปินส์ แผ่นอเมริกาเหนือ และแผ่นแปซิฟิก และแนวเทือกเขาหิมาลัยที่เกิดจากการชนกันของแผ่นเปลือกโลกอินเดียออสเตรเลียกับแผ่นยูเรเชีย การเคลื่อนที่แบบที่สามเรียกว่า Divergent Plate Boundary แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ออกจากกัน การเคลื่อนที่ออกจากกันของแผ่นเปลือกโลกก็จะทำให้เกิดแผ่นดินและมหาสมุทรใหม่ขึ้นมา อย่างเช่นมหาสมุทรแอตแลนติกก็เกิดจากการแยกกันของแผ่นเปลือกโลกอเมริกาเหนือและแผ่นเปลือกโลกแอฟริกากับยูเรเชีย จริงๆแล้วประเทศไอซ์แลนด์ทั้งประเทศมันก็คือภูเขาหรือแผ่นดินใหม่ที่เกิดขึ้นระหว่างการแยกตัวกันของแผ่นดินอเมริกาเหนือและแผ่นดินยูเรเชียนั่นแหละครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปีที่แล้วในยุคครีเทเชียสในตอนนั้นไดโนเสาร์ยังครองโลกอยู่นะครับ ณ เวลานั้นแผ่นดินอเมริกาเหนือและแผ่นดินยูเรเซียได้เกาะติดกันเป็นแผ่นดินเดียว หรือจริงๆแล้วตอนนั้นแผ่นดินทั้งโลกได้รวมกันในชื่อว่ามหาทวีปแพนเจียครับ และช่วงในเวลานั้นเอง การไหลเวียนของแมกมาใต้ผิวโลกเนี่ยก็ทำให้เกิดการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก และทำให้แผ่นเปลือกโลกทั้งสองแผ่นนี้แยกออกจากกัน และเมื่อแผ่นดินแยกออกจากกัน มันก็จะเกิดแมกมาพุ่งออกมาที่เปลือกโลก และมันก็จะเกิดแผ่นดินที่เรียกว่าแนวหุบเขาทรุดหรือ Rift Valley แล้วหุบเขาทรุดหรือ Rift Valley นี้ก็จะเกิดขึ้นที่บริเวณขอบๆของทวีปแพนเจีย ในบริเวณที่แผ่นดินแยกออกจากกันครับ พูดง่ายๆก็คือ Rift Valley หรือว่าหุบเขาทรุด มันก็คือแผ่นดินที่ราบที่เกิดขึ้นใหม่ โดยมันจะมีเทือกเขาสูงที่เคยเป็นแผ่นดินเดิมที่อยู่ติดกันอยู่ขนาบสองข้างนั่นเองครับ แล้วเมื่อเกิดการแยกของแผ่นดิน เกิดหุบเขาทรุด แล้วมันก็จะเกิดการขยายตัวไปเรื่อยๆ จนในที่สุดมันก็จะกลายเป็นทะเล และกลายเป็นมหาสมุทรในที่สุด โดยเราเรียกกระบวนการนี้ว่า Sea Floor Spreading หรือการขยายตัวของพื้นสมุทร ยกตัวอย่าง Rift Valley ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน ก็แถวๆที่แอฟริกาตะวันออกกับทะเลแดงครับ ที่นั่นแผ่นดินได้แยกออกจากกันเป็นรูปตัว Y สำหรับการเกิด Rift Valley ที่ทวีปแอฟริกาและทะเลแดงนี้ มันเป็นการเกิด Rift Valley ตัว Y แยกเป็นสามแกนนะครับ โดยมีสองแกนที่พัฒนากลายเป็นทะเล ส่วนอีกหนึ่งแกนไม่ได้พัฒนาต่อ มันหยุดอยู่แค่ Rift Valley หรือหุบเขาทรุดเท่านั้นเองครับ Rift Valley มันเป็นที่ราบลุ่มต่ำ แผ่นพื้นค่อนข้างบาง หลายๆครั้งถ้ามีน้ำท่วมเข้ามา มันก็จะกลายเป็นทะเลสาบได้ และด้วยที่แผ่นเปลือกโลกมันบางเนี่ยทำให้มันมีปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับความร้อนใต้โลกเกิดขึ้นบ่อยๆครับ โดยกระบวนการการแยกตัวของแผ่นเปลือกโลกเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนจากพลังงานของ mantle plume หรือแมกมา plume มวลหินหลอมเหลวที่มีพลังงานมหาศาลจากใต้พื้นพิภพ ซึ่งมันก็คือกระบวนการหนึ่งในการคายพลังงานของแกนโลกออกมานะครับ โดยเจ้า mantle plume นี้จะมีรูปร่างคล้ายเห็ดหรือที่เราเรียกว่ากระเปาะแมกมา แล้วเจ้าเห็ดแมกมานี้ก็เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของของเหลวใต้แผ่นเปลือกโลกครับ และนั่นก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆนานามากมายบนโลก อย่างเช่น แผ่นดินไหว ภูเขาไฟ การหายไปของแผ่นดิน และแน่นอนว่าการเกิดแผ่นดินใหม่ ก็เป็นสาเหตุมาจากเจ้าเห็ดแมกมานี้เช่นกันครับ โดยในปัจจุบันนี้เราก็มีเทคโนโลยีที่จะตรวจสอบได้ว่าเจ้ากระเปาะแมกมาเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหนบ้างบนโลกนี้นะครับ ดังนั้นโดยเทคโนโลยีปัจจุบันเราสามารถรู้ได้แล้วว่าตอนนี้ณเวลานี้มันเกิดกระเปาะแมกมาขึ้นที่ไหนบนโลกบ้างครับ นั่นก็ทำให้เราสามารถทำนายได้ว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์ใดๆต่อไปบนโลกได้อีกบ้าง แล้วเมื่อ เจ็ดสิบ ล้านปีที่แล้ว ในบริเวณนี้ก็เกิดกระเปาะแมกมาขึ้น นั่นทำให้แผ่นดินอเมริกาเหนือและแผ่นดินยูเรเชียเริ่มแยกออกจากกัน เริ่มเกิดรอยแตกรอยร้าวของแผ่นดินโลกครับ ลาวามหาศาลได้พุ่งขึ้นมาที่แผ่นเปลือกโลก ก่อตัวเป็นที่ราบแนวยาวใต้มหาสมุทร และนี่เองก็เป็นจุดกำเนิดของมหาสมุทรแอตแลนติกครับ และการพุ่งของลาวาที่ออกมาที่แผ่นเปลือกโลกนี้เอง ตัวลาวาก็ได้สัมผัสกับน้ำทะเลที่เป็นน้ำเย็น มันก็ได้เย็นตัวแล้วก็แข็งตัวครับ และเราก็เรียกลาวาที่แข็งตัวนั้นว่าหินบะซอลต์ หินบะซอลต์เหล่านี้ได้เกิดขึ้นมากลายเป็นแนวยาวกว่า สี่หมื่น กิโลเมตรใต้มหาสมุทร และเราก็เรียกแนวนี้ว่า Mid Ocean Ridge Mid Ocean Ridge หรือสันเขากลางมหาสมุทรนี้ มันเป็นแนวภูเขาไฟใต้น้ำที่มีความสูงราวๆ สองถึงสี่ กิโลเมตร จริงๆแล้วใต้ท้องทะเลไม่ได้ราบเรียบนะครับ เราสามารถส่องดูจากนอกโลก โดยใช้ดาวเทียมส่องลงมาที่โลกก็ได้ เราจะเห็นว่าใต้มหาสมุทรไม่ได้เรียบ แต่เป็นแนวหุบเหว แนวภูเขา และแนวภูเขาไฟเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วถ้าภูเขาไฟใต้ท้องทะเลนี้ได้ปล่อยลาวาออกมาไม่หยุด มันก็จะมีหินหลอมเหลวออกมาเรื่อยๆ ภูเขาไฟหินบะซอลต์ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ แผ่นดินแยกออกกันไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุดครับ จนเมื่อประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ล้านปีที่แล้ว ในยุคไมโอซีน ภูเขาไฟที่ได้ปล่อยหินหลอมเหลวออกมาไม่หยุด หินพวกนั้นก็ได้สะสมกัน ทำให้ภูเขาไฟได้สูงขึ้นสูงขึ้น จนพ้นผิวน้ำ และภูเขาไฟที่พ้นผิวน้ำนั้น ก็กลายเป็นเกาะที่เราเรียกว่าเกาะไอซ์แลนด์ในปัจจุบันนะครับ เกาะไอซ์แลนด์เป็นเกาะที่ตั้งอยู่บนเจ้ากระเปาะแมกมานี้ที่ปัจจุบันยังคง active อยู่นะครับ ทำให้เกาะนี้มีลาวา มีน้ำพุร้อน มีโคลนเดือดอยู่ตลอดเวลา และเกาะนี้ก็เป็นเกาะเดียวในโลกที่เจ้าหินหลอมเหลวได้สูงพอที่จะพ้นผิวน้ำขึ้นมาครับ แล้วในปัจจุบันนี้แผ่นเปลือกโลกก็ยังคงแยกออกจากกันตลอดเวลานะครับ ยังมีแผ่นดินใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลา โดยเกาะไอซ์แลนด์จะถูกยืดไปทางซ้ายและยืดไปทางขวา ปีละประมาณ สอง เซนติเมตรครับ หรือพูดง่ายๆก็คือในทุกปีที่ผ่านไปเกาะไอซ์แลนด์จะยาวขึ้น สอง เซนติเมตร นั่นเองครับ แล้วที่ใจกลางของเกาะไอซ์แลนด์เราก็ได้พบแนวหุบเขาทรุดหรือ Rift Valley ที่นี่เช่นเดียวกันครับ แล้วนี่ก็คือภาพทุ่งมอสเขียวบนหินบะซอลต์หินลาวาอายุน้อยจากยุคเทอร์เชียรี่ที่เป็นสันเขากลางมหาสมุทร แล้วด้วยที่มันเป็นมอสที่ขึ้นบนหินบะซอลต์หรือหินที่เป็นลาวาที่เย็นตัวลง เราเลยเรียกทุ่งนี้ว่าทุ่งลาวามอสนั่นเองครับ เนื้อหินที่นี่มีความแข็งแรงมาก เนื่องจากเป็นหินบะซอลต์ที่เป็นหินอัคนีประเภท mafic volcanic rock หรือก็คือหินที่องค์ประกอบส่วนใหญ่จะเป็นพวกโลหะและแมกนีเซียม ที่มีความแข็งแรงและทนทานต่อการผุพังทางกายภาพเป็นอย่างมาก และยิ่งไปกว่านั้นไอซ์แลนด์นั้นตั้งอยู่ใกล้กับขั้วโลกเหนือครับ นั่นทำให้มันเต็มไปด้วยหิมะและธารน้ำแข็ง มันจะมีฝนตกน้อย มีแดดน้อย ทำให้หินพวกมันผุพังน้อยมากๆ ผุพังช้ากว่าบ้านเราเยอะครับ แต่ถึงแม้มันจะงดงามเพียงใดนะครับ แต่พื้นที่ที่สวยงามอย่างนี้ไม่เอื้ออำนวยที่จะให้เกิดสิ่งมีชีวิต เกิดพืช เกิดป่าไม้เลยครับ ประเทศนี้เลยแทบไม่มีป่าเลย โดยพื้นที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนี้เป็นทุ่งหญ้า และอีก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเพาะปลูกได้ครับ มันค่อนข้างแห้งแล้งและกันดารมากๆครับ ซึ่งก็เหมือนกับแสงสีจากจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ถึงแม้มันจะสวยงามเพียงใด แต่มันก็ไม่เอื้ออำนวยต่อสุขภาพของสายตาเรา ผมเลยแนะนำให้เราใช้แว่นกรองแสง Ophtus ครับ แว่น Ophtus ที่ผมใส่อยู่นี้มีชื่อรุ่นว่า Spitfire เป็นหนึ่งในแว่น Stainless Steel Series รุ่นที่แข็งแรง ทนทาน แต่ถอดประกอบง่าย ไม่ต้องใช้น็อตสักตัว ใส่แล้วสบายไม่บีบขมับ ใส่หูฟังไปด้วยยังไม่รู้สึกเจ็บหู ใส่เพลินยิงยาวได้หลายชั่วโมง เล่นเกมดูหนังดูทีวีได้ทั้งวันครับ สั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจ Ophtus และถ้าใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ก็สามารถใช้โค้ดส่วนลดสงสัย S O N G S A I รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท แล้วยังเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อมอีกด้วยนะครับ หลังจากที่แผ่นดินไอซ์แลนด์ได้กำเนิดขึ้นแล้ว มันเป็นแผ่นดินใหม่ เป็นหินบะซอลต์ที่ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตมาก่อนเลย มันก็ได้เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแทนที่ในทางนิเวศวิทยาครับ การเปลี่ยนแปลงแทนที่ในทางนิเวศวิทยานี้ มันก็คือการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้พื้นที่รกร้างแผ่นดินเกิดใหม่ กลายเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับสิ่งมีชีวิต เตรียมพร้อมให้สิ่งมีชีวิตมาอยู่ครับ หรือมันก็คือการเกิดป่านั่นเองครับ โดยมันสามารถแบ่งได้เป็น สาม step ใหญ่ๆ ได้แก่ step แรกชื่อ Pioneer Stage step ที่สองชื่อ Intermediate Stage และ step ที่สามชื่อ Climax Community Stage ใน stage แรกที่ชื่อว่า Pioneer Stage สิ่งมีชีวิตที่จะเริ่มบุกดินแดนใหม่นี้ จะเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทไลแคนตะไคร่น้ำและก็มอสนะครับ โดยมันจะก่อตัวขึ้นตามโขดหิน ไลแคนนั้นเป็นเหมือนกับเมืองจิ๋วที่มีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดมารวมอยู่ด้วยกันกับเชื้อรา และหนึ่งในนั้นก็คือจุลินทรีย์สาหร่ายสีเขียวเล็กๆ นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงมีสีเขียว จนหลายคนสับสนว่ามันคือทุ่งมอส แต่จริงๆแล้วมันเป็นไลแคนสีเขียวนะครับ แล้วสิ่งมีชีวิตเล็กๆพวกนี้ก็ทำหน้าที่ย่อยทั้งสารอินทรีย์และอนินทรีย์ เปลี่ยนหินแข็งให้กลายเป็นดินอ่อนเพื่อให้เกิดดินมากขึ้น และเมื่อมีดินมีสารอินทรีย์มากขึ้น ก็จะเกิดตะไคร่น้ำ มอส ตามมามากขึ้นนะครับ โดยสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มแรกที่เข้าไปเติบโต เกาะอยู่ตามหิน มันสามารถเติบโตได้แม้ในภูมิอากาศที่สุดขั้ว สามารถทนทานความแร้นแค้นได้อย่างดีเยี่ยม อีกทั้งมันยังช่วยกักเก็บน้ำให้เป็นรูปแบบของเหลว ในพื้นที่ขั้วโลกที่น้ำในรูปแบบของเหลวนั้นหายากมากๆด้วยครับ หลังจากที่มีดินมากขึ้น มีหินแข็งน้อยลง หญ้าก็จะเริ่มเข้ามาในพื้นที่ หญ้าจะเป็นแหล่งอาหารที่ทำให้สัตว์ใหญ่เข้ามาอาศัยได้มากขึ้น จนมีสิ่งมีชีวิตตัวใหญ่เริ่มอพยพมาอาศัยที่บริเวณนี้ และหญ้าก็ยังทำให้เกิดหน้าดินขยายออกไปมากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยครับ จนในที่สุดพื้นที่แถวนี้ก็จะกลายเป็นป่าหญ้าพุ่มไม้ จนถึงตอนนี้พื้นดินจะเริ่มเป็นดินอ่อนมากขึ้น มีระบบนิเวศที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่กระบวนการการเกิดป่าขึ้นมาครับ แล้วเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สอง หรือ Intermediate Stage แผ่นดินนี้ก็จะเกิดพวกป่าสน ป่าโปร่ง ไม้พุ่มขึ้นมา โดยรวมกันอยู่อย่างหลวมๆ สร้างระบบนิเวศที่ซับซ้อนมากขึ้นกว่า stage ที่แล้วนะครับ จนในที่สุดเราก็จะเข้าสู่ stage ที่สาม หรือ Climax Community Stage ในขั้นนี้แผ่นดินจะมีป่าใหญ่เกิดขึ้น มีความหลากหลายทางชีวภาพ มีห่วงโซ่อาหารและมีระบบนิเวศที่ซับซ้อน เหมาะสมในการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่หลายๆรูปแบบ จะเห็นว่าเจ้าทุ่งลาวามอสที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มอสพวกนั้นหรือจริงๆแล้วก็คือไลแคนพวกนั้น มันมีหน้าที่สำคัญนะครับ มันไม่ใช่เพียงแค่สวยงามอย่างเดียว แต่มันมีหน้าที่เตรียมพื้นที่ที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตอื่นมาอยู่ได้ มันมีหน้าที่ในการปรับเปลี่ยนพื้นแผ่นดินนี้ ทำให้หินบะซอลต์ดินแดนที่เต็มไปด้วยหิน กลายเป็นดิน และกลายเป็นป่าในอนาคตครับ แต่จริงๆแล้วในภูมิอากาศที่สุดขั้วอย่างประเทศไอซ์แลนด์ที่อยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือเนี่ย การจะเกิด stage ทั้งสามเพื่อให้เกิดป่าเนี่ยค่อนข้างยากมากๆนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยอาจใช้เวลาแค่ไม่กี่ปีไม่กี่สิบปีก็จะเกิดป่าได้แล้ว แต่ในที่นั่นเนี่ยบางทีอาจจะใช้เวลาหลายพันหรือหลายหมื่นปี ถึงจะเกิดป่าขึ้นมาได้เลยครับ ดังนั้นเจ้าพวกมอส ไลแคน และตะไคร่น้ำเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสำคัญมากๆนะครับ มันเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกๆที่เข้ามาในพื้นที่รกร้าง ทำหน้าที่เตรียมพื้นที่อันรกร้างนี้ให้กลายเป็นป่า เพื่อที่จะเตรียมให้สิ่งมีชีวิตอื่นๆอพยพมาอาศัยอยู่ในภายหลัง และเปลี่ยนโลกนี้จากแห้งแล้งไร้ชีวิต กลายเป็นโลกสีเขียวที่มีชีวิตชีวาในที่สุดครับ ในไอซ์แลนด์มีทุ่งลาวามอสอยู่ทั้งหมด ห้า แห่งนะครับ โดยทุ่งลาวามอสที่ใหญ่และโด่งดังที่สุดก็คือทุ่งลาวามอสเอลทรอนครับ เรื่องราวการปรับเปลี่ยนของระบบนิเวศ จากแผ่นดินที่ไร้ชีวิตกลายเป็นแผ่นดินที่มีชีวิตเนี่ย มันใช้เวลายาวนานเกินกว่าอายุขัยของเราซะด้วยซ้ำนะครับ โดยเราเป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่มาท่องเที่ยวชื่นชมความสวยงามสักพักหนึ่งก็จากไป ดังนั้นถ้าเราจะเที่ยวในทุ่งลาวามอสให้เราพยายามรักษาระบบนิเวศของเขาให้ดีๆนะครับ เพราะพวกมันมีความสำคัญต่อโลกใบนี้มากๆครับ แถมเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ในพื้นที่ลาวามอสที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ย นาซาเคยเอาพื้นที่นี้มาจำลองมาฝึกการลงจอดของอพอลโล สิบเอ็ด ด้วยนะครับ เพราะว่าพื้นที่นี้มันมีความขรุขระคล้ายกับผิวดวงจันทร์นั่นเองครับ ไอซ์แลนด์เป็นดินแดนที่เกิดใหม่ที่ทำให้นักธรณีวิทยาสามารถเข้าใจโลกใบนี้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เราได้เห็นการเกิดของแผ่นดินใหม่ การเปลี่ยนจากดินแดนที่ไร้ชีวิต กลายเป็นดินแดนที่มีชีวิต เราสามารถเห็นกระบวนการของมันได้ ทั้งมอส ไลแคน ตะไคร่น้ำ ต่างก็มีส่วนสำคัญในการสร้างโลกใบนี้ครับ ลองคิดดูสิครับ ถ้าไม่มีสิ่งมีชีวิตพวกนี้ แม้แต่มนุษย์เองเนี่ยก็ยังเข้าไปในดินแดนพวกนั้นยากเลยนะครับ เราจะเปลี่ยนดินแดนอันรกร้างให้กลายเป็นดินแดนที่มีชีวิต ผมว่าพวกเรายังสู้ความสามารถของพวกไลแคนตะไคร่น้ำพวกนี้ไม่ได้เลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของไอซ์แลนด์และทุ่งลาวามอส แผ่นดินอัศจรรย์ที่ทำให้เราเห็นการเกิดขึ้นของแผ่นดินใหม่บนโลกใบนี้ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วถ้าใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ด้วยการเลี้ยงข้าวผม หรือเลี้ยงกาแฟทีมงานผม ก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิก หรือกดปุ่ม Super Thanks ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ มันจะเป็นการขอบคุณและให้กำลังใจเราได้ดีมากๆเลยนะครับ และเหมือนเดิมครับก่อนจากกันไปอย่าลืม ช่างสงสัยเข้าไว้นะครับ สวัสดีครับ